กว่าจะมาเป็นพุทธรูป พระพุทธรูปไม้เนี่ยนะเขาก็แกะสลัก ด้วย หลายอย่าง ทั้งมีดทั้งขวานทั้งสิ่วทั้ง กระดาษทรายทุกอย่างกว่าจะเป็นพระรูปไม้ช่างไม้ก็บรรจงทำหมายถึงจิตใจเราเนี่ยกว่าจะดีกว่าจะคิดออกกว่าจะเป็นคนดี ไม่มีโทษกับใครมีแต่ประโยชน์ ต้องผ่าน การถาก ขัดเกลาดัดนิสัยขัดเกลาตัวเองไม่ใช่ว่า มาถึงก็มาเป็นเลยไม่มี ยิ่ง เอาใจใส่ปาณีตพระพุทธรูปก็ออกมางามมาสวยฉันใดก็ฉันนั้น จิตใจคนเราก็เหมือนกัน กว่าจะ ลมเย็นเป็นสุขได้นี่ก็ต้อง เล่าร้อนมาก่อนนั่นแหละ ผิดเป็นครูถูกก็เป็นครูนั่น